พี่น้องคะมาเบิ่งผักเสี้ยนนำสาวกาฬสินธุ์จ้าพุ่นกางเต็มเดิ่นเลยจ้านี่เนาะจ้ะผักเสี้ยนฝรั่งพี่น้องยังไงจ้าพุ่นน่ะหลายคักหลายแน่เลย เดี๋ยวสาวกาฬสินธุ์จะพาพี่น้องมาคั้นส้มผักเสี้ยนนำกันเนาะพี่น้องเนาะเป็นหยังคือเอิ้นผักเสี้ยนติอ้าวสาวกาฬสินธุ์ก็บ่ฮู้คือกันว่าเป็นหยังคือเอิ้นแต่สาวกาฬสินธุ์คิดว่า ลักษณะของของของดอกหรือว่าจั่งใดก็บ่รู้เนาะจ้ะสิคล้ายคล้ายๆกับผักเสี้ยนบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะแล้วเวลาคั้นส้มออกมาแล้วก็รสชาติคือผักเสี้ยนบ้านเฮาเลยพี่น้องจ้าเบิ่งสาวกาฬสินธุ์จะเอาเนาะจ้ะเนาะเอาดอกของเพิ่นให้พี่น้องได้เบิ่งกันจ้ะนี่จ้ะนี่เห็นบ่พี่น้อง นี่ ดอกแล้วก็เป็นหมากขึ้นมานี่คือคืออันผักเสี้ยนบ้านเฮาเลยเด้พี่น้องเห็นบ่จ้ะนี่นี่จ้ะเนาะนี่สาวกาฬสินธุ์บ่ได้ไปเก็บเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ามีพี่คนหนึงแล้วเพิ่นไปเก็บเนาะจ้ะเพิ่นนั่นเอามาส่งสาวกาฬสินธุ์จ้ะเพิ่นเอามาฝากเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าสาวกาฬสินธุ์ข้ามเขตอำเภอไปเก็บบ่ได้พี่น้องจ้ะนี่มันอยู่นอกอำเภอเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็พอดีเพิ่นเข้ามามีร้านพี่น้องเพิ่นซื้อเพิ่นเข้ามาซื้อกับข้าวจ้ะมาซื้อผักผลไม้เพิ่นนั่นล่ะเพิ่นเลยแวะมาหาสาวกาฬสินธุ์จ้ะเอามาฝากจ้ะนี่ เห็นบ่พี่น้องหลายคักจ้านี่ เดี๋ยวรอให้เหี่ยวเนาะให้ผักมันเหี่ยวลงนิดนึงนะจ้ะเนาะอันนี้มันยังสดๆอยู่พี่น้องจ้าคั้นมันคั้นบ่แซ่บสาวกาฬสินธุ์ว่าเนาะถ้าสดๆจังซี่เวลาคั้นมันจะเละพี่น้องจ้าเดี๋ยวรอให้เหี่ยวนิดนึง เดี๋ยวสาวกาฬสินธุ์จะพาพี่น้องคั้นจ้าแล้วจะมากินนำสาวกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเด้อแล้วจ้าสำหรับมื้อนี้ไม่ยังพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งผักเสี้ยนฝรั่งจ้านี่จ้านี่ แบบนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะจ้าเดี๋ยวจะมาพ้อกันพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า